ดูครับแถวครับ แถวยาวมากเลยนะ หมูยี่สิบกะเพราไก่ยี่สิบ
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาททุกเมนูครับ
ข้าวไก่กระเทียมยี่สิบนะครับ
ครับผม
ไข่ดาวห้าบาทเนาะ
อ่า
กับข้าวสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ไข่ดาวไหมคะลูกค้า ไม่เอาไข่นะคะ
นี่ครับ
บ่ายโมง
ครับนี่ยังผัดไม่หยุดเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ผัดตั้งแต่บ่ายโมงผัดไม่หยุดเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ แฟลตทหารเรือบุคโลนะท่าพระนะครับ นี่ครับ โอ้โห แถวยาวมากเลยนะ กำลังผัดอยู่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ
ตั้มกะเพรายี่สิบครับ
กะเพรายี่สิบชื่อพี่อะไรพี่ตั้ม
ครับผม
โอ้โหพี่ตั้มนะครับ อยู่ที่ร้านนี้มีมีอะไรบ้างพี่
มีกะเพราหมูสับไก่กระเทียม
อ่า
แล้วก็กะเพราไก่ครับ
อ๋อสามอย่างเนาะ
ครับผมสามอย่างครับ
ครับ ขายดีมากเลยนะฮะ แถวยาวเป็นกิโลเลยฮะตอนนี้อันนี้อะไรครับ
นี่กะเพราหมูครับ
กะเพราหมูเนาะ
ครับผมกะเพราหมูสองอัน
สองอันเลย
ครับผม
ไม่ทันแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับผม
ผัดไม่ทันแล้วมั้งครับเนี่ย
ทำไม่ทันครับ
ขายเยอะมากเลยนะ อยู่อยู่นี่มาลงกี่วันครับพี่
ลงสองวันครับ
สามวัน
สอง
สองวัน
พุธกับเสาร์
พุธกับเสาร์โอ้ลงลงสองวันนะ
วันอื่นอยู่ทุ่งมหาเมฆครับ
ครับโอ้ทุ่งมหาเมฆนะฮะ ทุ่งมหาเมฆนี้รู้สึกจะมีสามวันเหมือนกันแล้วอ่ะ
สามวันผมเข้าแค่สอง
โอ้พี่เข้าไปสอง
ผมเข้าผมเข้าจันทร์กับศุกร์
จันทร์กับศุกร์นะครับอืม มีทุ่งมหาเมฆด้วยนะ ที่ใส่อะไรเข้าไปบ้างในเป็น
ก็น้ำปรุงฮะซีอิ๊วดำครับ
โอ้ เป็นพริกสีเหลืองนะฮะ
ครับผม พริกป่นเองครับ
ครับ สองกระทะนะ มาเปิดร้านกี่โมงครับเนี่ย
บ่ายบ่ายโมงครับ
ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงครับ ครับผม
ถึงถึงกี่โมงครับขาย
ถึงประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มเนาะ
ครับผม
โอ้ขายถึงสองทุ่มนะมาหนูก็ได้นะ วันนี้โอ้โหดูครับแถวครับ แถวยาวมากเลยนะ
เกรงใจเขาด้วย
<laughs> ร้านอื่นเขาก็ว่ากันนะฮะ
เอาแล้วอื่นเขาว่า
ผมผมผมบังร้านเขานะ <laughs> เกรงใจร้านอื่นนะฮะ
ครับผม
โอ้นี่ครับกะเพราหมูยี่สิบกะเพราไก่ยี่สิบ
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาททุกเมนูครับ
ข้าวไก่กระเทียมยี่สิบนะครับ
ครับผม
ไข่ดาวห้าบาทเนาะ
อ่า
กับข้าวสามสิบสี่สิบห้าสิบ
จ้าจ้าแล้วแต่สั่งครับ
เราจะสั่งนะ
ไม่เอาไข่ดาวสั่งได้เลยค่ะ ไม่เอาไข่ดาวสั่งได้นะคะ
อันนี้คือพี่พี่ขายอยู่สองสองที่เหรอครับ
สามที่ฮะเจริญนครที่ครับ
เจริญนคร
เจริญนครยี่สิบแปด
โอ้ เคยได้ได้ยินอยู่นะฮะแต่ไม่ไม่เคยไป
<laughs> เจริญนครยี่สิบแปดผมเข้าวันอาทิตย์วันเดียวครับ
วันอาทิตย์วันเดียว
ครับผม
โอ้
ทุกวันเลยพี่
ตลาดนัดเกือบทุกวัน
อ่าอาทิตย์นึงอยู่สองวัน
ครับครับ
แต่ผมเข้าอาทิตย์วันเดียว
ครับเจริญนครยี่สิบแปดนะฮะ ก็ เนี่ยฮะ เปลี่ยนกระทะนะฮะ รวมเลยนะลูกค้านะฮะ
พี่ไปทั่วเหมือนกันนะ
ไปทั่วเหมือนกัน <laughs> ไปทั่วเหมือนกันครับผมเออ ยังอยู่ในย่านนี้ฮะ
ครับผม
โซนโซนด้านนี้นะ ประเด็นนะ ตรงนี้ลงมานานแล้วเหรอพี่ประมาณ
ประมาณเกือบเกือบสี่เดือนครับสาม
สี่เดือนนะโอ้โห สามสี่เดือนนะ
ใส่เยอะไหมล่ะพี่แพง
ครับ
กะเพราโลร้อยตอนนี้
<laughs>
กะเพราโลร้อย
กะเพรานี่จะจะเท่ากับหมูแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> ปกติใส่เยอะใส่เยอะไม่ไหวโลร้อยกะเพรา
ครับครับครับ ครับ โอ้โหกะเพราโลร้อยนะตอนนี้ กะเพรากะเพรากะเพรานะแพงนะตอนนี้นะ
ใช่
วางได้เลยค่ะพอดีวางได้เลย
ร้อนเลย เนี่ย คนซื้อก็ไม่ไม่ไม่ยอมนะ
วันพุธจะอยู่ข้างใน
ครับ อ๋อไม่มันพูดอยู่ข้างในนู้น
จ้ะเนี่ยซอยข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
โอ้ นู่นฮะ ใครเข้ามาแล้วก็วันพุธก็อยู่ด้านในนะ อันนี้คือผัดทีละโลพี่
ไปที่โลครับ
นี่ครับ ไป ทีละหลายห่อเลยนะ
จ้าเดินหน้าได้เดินหน้าผมหน่อยนะครับ
ปอบางแค่ อะไรอ่ะ
ยี่ห้าใช่ไหมแต่นี้เลย
แค่อะไรจ๊ะ เอากะเพราหมูแต่กลับอย่างเดียว
นะครับเออกลับกลับก็ได้นะฮะ
ครับผมกลับก็ได้ครับ
กลับ
สามสิบบาท
สามสามสิบ
สามสิบสี่สิบ
อ่าสี่สิบสี่สิบก็ได้นะอืม
ได้ ก็ได้ครับ
โอ้นี่พริกแบบ ปั่นมาเองนะฮะ
ปั่นมาเองทำมาเองหมดนะ
อืม
แต่เพียงว่าปั่นเองครับ
ครับเป็นพริกเหลืองเนาะ
ครับผมพริกแดงพริกพริกชี้ฟ้าแดงนี่แหละ
เป็นสีเหลือง อ๋อพริกฟ้าแดงนะฮะหรือผม
จ้ะแต่ผมบดละเอียดไง
อืม
มันมีบดหยาบบดละเอียดไง
ครับครับจอกสีเหลืองครับ
อ่า
อันนี้คือมีเผ็ดเผ็ดแบบเดียวเลยพี่
เผ็ดอย่างเดียวเลยครับ
เผ็ดแบบเดียวเนาะ
น้อยคนที่จะสั่งเผ็ดมากพี่
ครับครับ
เออเลยไม่ได้สั่ง
ก็กินพอดีพอดีเนาะ
ผมพอดี
ไม่เผ็ดมากนะ อืม นี่ครับสั่งเป็นกลับนะฮะ กลับบ้านก็ได้
จ้า ด้านหลังค่ะ อ่ะหมูสับรอแป๊บนึงค่ะกำลัง
ไม่ทันเลยนะ
ไม่ทันเลย
ไม่ทันครับ
ผัดตั้งแต่บ่ายโมง
ครับนี่ยังผัดไม่หยุดเลยนะเนี่ยโอ้โห ผัดตั้งแต่บ่ายโมงผัดไม่หยุดเลยนะ คือข้อดีนะครับ ผัดร้อนๆไปขายไปนะ ไข่ดาวด้วยดูนะไข่ดาวทอดด้านในนะฮะ ฟองละห้าบาท กะเพราไก่นี่ก็ขายได้เหมือนกันนะแต่กะเพราหมูขายดีกว่านะ
ผมหมูไข่ดีกว่า
ครับ กะเพราหมูขายดีกว่า
พี่ ให้ขอชิม ด้านหลังค่ะ กะเพราห่อหนึ่งไก่กระเทียมห่อหนึ่งจ้า ไข่ดาวไหมคะ ไม่ค่ะ
ไข่ดาวก็ยี่สิบบาทนะ
แล้วก็ไก่กระเทียมไม่ถึงไก่กระเทียมไม่
เอาหมูหนึ่งไก่หนึ่งครับ
จ้า
ไก่กระเทียมนะ
สี่สิบบาทจ้าไม่เอาไข่ดาวใช่ไหม ขอบคุณค่ะด้านหลังค่ะ อันนี้ห่อหนึ่งแล้วก็อันนี้ห่อ ใช่ ไข่ดาวไหมคะลูกค้า ไม่ค่ะ ไม่เอาไข่นะคะ หอยห่อหนึ่งค่ะ ไข่ไข่ดาวไหม
หมดแล้วนะครับหมูกระเทียมนะ
ไข่ดาวปะไม่ดาว
ผัดต่อนะ แต่ละวันนี่เคยนับไหมพี่ว่าขายได้วันละวันละกี่โล
วันนี้เก็บมาหกห้าโล
วันเนี้ยโอ้โห หกสิบห้าโลเลยเหรอ
ล้นถัง
โอ้โห มันต้องนับเป็นโลเนาะถ้านับเป็นห่อนี่นับไม่ถ้วนนะครับเนี่ย โอ้โห แน่นอนเลย สุดยอดครับ เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะ
ครับผม เอาใส่ไข่เยอะพี่กำไรไม่เยอะ
ครับครับ อาศัยขายเยอะฮะ แล้วก่อนหน้านี้พี่ขายอะไรมาก่อนครับพี่
ขายไก่ทอด
ขายไก่ทอด
ใช่
ถ้ามันมันไม่ดีฮะไก่ทอดคือไงฮะ
ก็ กำไรมันน้อยไก่ทอดใช่ไก่ทอดหาดใหญ่
กำไรมันน้อยใช่ไหมฮะ อ๋อ ทอดหาดใหญ่นะ
เครื่องปรุงเยอะ
ครับครับ ต้องปรุงเยอะนะฮะ
ใช่
ตอนนี้ที่ มีขายดีก็ไก่ทอดยี่สิบบาทนะฮะแล้วก็ กะเพราเนี่ยฮะ
ใช่
ขายโคตรดีนะครับตอนนี้
ไก่กระเทียมรอสักครู่นะคะ
นี่ฮะ ลูกค้ายังไม่รักเลิกนะ
สั่งไว้แล้วเดินไปไหนก่อน
มาเข้าแถวตลอดนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ถูกแล้วก็ต้อง รสรสชาติต้องได้ด้วยนะอร่อยด้วยนะฮะ คนนึงเข้าแถวเยอะขนาดนี้นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวตักให้นะ
อันนี้อะไรครับเนี่ยใส่กระเทียมเยอะ
ไก่กระเทียมครับ
ใส่กระเทียมนะอ๋อใส่กระเทียมนะ นี่ก็โลนึงเหมือนกันนะพี่
ครับผม
โลนึงเหมือนกันเหรอครับมันไก่เหมือนกัน
ฮะโลครับ
โอ้ไก่ไก่ก็โลนึงเหมือนกันนะ
ไก่ก็โลหมูก็โล
ครับ
ไข่ดาวเอาสุกไหมคะ เอาแบบนี้
นี่เป็นน่าจะเป็นน้ำปรุงนะครับ
น้ำ น้ำปรุงครับ
น้ำปรุง ร้านนะครับที่ร้านนะฮะ
<laughs>
อันนี้สี่สิบห้าสิบห้าจ้า
ไก่นี่มันเป็นส่วนของเอ่อหน้าหน้าอกเหรอฮะโอ้หน้าอกนะ ซีอิ๊วดำนะเป็นน้ำปรุงนะ พริกไทยนะ
นี่ใครครับ
พริกไทยนะ โอเคครับ กับข้าวก็มีนะ เอาไปกลับนะ กลับกลับมาขายดีเหมือนกันนะ ฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับผม
ฝากร้านหน่อย
ตั้มฮะร้านตั้มกะเพรายี่สิบ
ครับผม
ครับผม
ขายอยู่ตรงไหนบ้างครับพี่
อยู่บุคโลจันอยู่บุคโลที่นี่ก็พุธกับพุธกับเสาร์
พุธกับเสาร์นะครับ
พุ่งมหาเมฆจันทร์กับศุกร์
ครับ
ครับผม
ก็ขายช่วงบ่ายเนาะประมาณ
ช่วงบ่ายช่วงบ่าย
ครับ ประมาณทุ่มได้ไหมฮะ ถึงไหมหรือว่า
ประมาณสองทุ่ม
วันสองทุ่มเนาะ
บ่ายโมงถึงสองทุ่ม
ครับไปโมงสองทุ่มนะมามาอุดหนุนก็ได้นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณพี่ตั้มมากเลยนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ลูกค้าก็ยังแถวยาวอยู่เลยนะ